No one care about me.
หากจะกล่าวถึงสถานีรถไฟที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและยังคงความสวยงามในปัจจุบัน คงหนีไม่พ้นสถานีรถไฟกันตัง สถานีสุดทางของทางรถไฟสายใต้ฝั่งทะเลอันดามัน สถานีรถไฟกันตัง ตั้งอยู่ที่ถนนหน้าค่าย ตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง
สถานีรถไฟกันตังเป็นสถานีโบราณ ซึ่งสร้างมาแล้ว100 ปี แต่ก่อนสินค้าจะขึ้นที่สถานีรถไฟกันตัง แต่ตอนนี้ทางสถานีรถไฟกันตังสินค้า ไม่ได้มาขึ้นแล้วเนื่องจากทางคมนาคม ถนนหนทางสะดวกกว่า เลย ทางรถไฟก็ต้องยกเลิกไป แต่เดี๋ยวนี้ทางรถไฟสถานีกันตัง ได้ขึ้นเป็นโบราณสถานเมื่อพ.ศ. 2539
ในอดีตใช้เป็นที่รับส่งสินค้ากับต่างประเทศ ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย สินค้าที่นำเข้าคือถ่านหิน และได้ส่งออกสินค้าประเภทพริกไทยกับยางพารา ตัวสถานีรถไฟกันตัง เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวทรงปั้นหยา ทาสีเหลืองมัสตาร์ด สลับกับสีน้ำตาล ตัวอาคารแบ่งออกเป็นสองส่วน คงเอกลักษณ์เดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 มีรางรถไฟต่อเป็นระยะทางประมาณ 500 เมตร ถึงท่าเทียบเรือกันตัง ซึ่งเป็นท่าเรือเก่าแก่ตั้งแต่โบราณ ปัจจุบันทางรถไฟนี้ถูกชาวบ้านรุกล้ำที่และไม่มีรางรถไฟนี้แล้ว สถานีรถไฟกันตังไม่ได้มีเพียงแค่ประวัติที่น่าสนใจเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความสวยงามให้ผู้มาเยือนได้ถ่ายรูปเก็บความประทับใจไว้อีกด้วย
ก็มาที่นี่ประมาณ5 ครั้งแล้วมารับญาติที่มาจากในเมือง ก็ประทับใจที่